จัดฟันต้องถอนฟันไหม สวัสดีค่ะหมอกิ๊ฟหมอกานต์กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ FunFriends เพื่อนกันฟันดี ปรึกษาเรื่องฟันได้ฟรีๆเพราะมีเพื่อนซีเป็นหมอฟันค่ะ วันนี้นะคะคำถามที่ถามมาก็คือว่า ถ้าอยากจะจัดฟันเนี่ยมันจำเป็นจะต้องถอนฟันไหมคะ
ขึ้นอยู่กับลักษณะของการสบฟันในแต่ละเคสนะคะ ถ้าเราต้องถอนฟันเนี่ยแปลว่าเราต้องการช่องว่าง ช่องว่างนั้นเราจะเอามาทำอะไรบ้างคะ หนึ่ง แก้ฟันเก สอง แก้ฟันยื่น แต่ฟันเกกับฟันยื่นที่พูดเนี่ยต้องเป็นในปริมาณที่มาก เนื่องจากเราถอนฟันซี่หนึ่งเนี่ยจะได้ช่องว่างประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตร ดังนั้นฟันเกก็ต้องเกเยอะๆ ฟันยื่นก็ต้องยื่นเยอะๆ ถ้ามีฟันเกเล็กน้อย หรือว่าฟันยื่นไม่มากเนี่ย แล้วก็ริมฝีปากไม่อุ้มนูนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถอนฟันค่ะถ้าฟันเกไม่มากแล้วไม่ต้องการถอนก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าเวลาที่ฟันเกเนี่ยแล้วเราจะต้องเรียง
อ่า
แปลว่าฟันเนี่ยต้องมีที่ เราจะได้ที่จากไหนในเมื่อเราไม่ได้ถอนฟัน มันก็จะต้องแบะออกมาข้างหน้านิดนึงค่ะ คืออันนี้เคสพวกเนี้ยจะต้องบอกคนไข้ไว้เลยนะคะว่าสามารถเรียงโดยที่ไม่ถอนฟันได้ แต่ว่าเรียงเรียบออกมาแล้วเนี่ยฟันจะดูยื่นขึ้นเล็กน้อย หลายๆเคสจะบอกหนูฟันเรียบก็จริงอะแต่ทำไมมันมันอุ้มกับตอนตั้งต้น นะคะ ก็เรื่องไม่ถอนฟันก็จะมี side effect แบบนี้ค่ะ
นะคะลูก หนูจะเอาแบบว่าไม่ถอนด้วย ฟันเข้าด้วย
อืม
มันไม่ได้
มันไม่ได้
ในชีวิตจริงนะคะ
ถ้าจะ ได้อันนี้ก็มีอีกนิดนึงคือ สมมติเรียงเรียบแล้ว แล้วรู้สึกว่าฟันอูม แล้วอยากให้เข้าไปนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นถอนฟันเนี่ยก็คือต้องใช้วิธีแต่งฟันแต่ละซี่ออกให้ซี่เล็กลงซี่ละนิดละหน่อย
อืม
อาจจะซี่ละประมาณ ศูนย์จุดห้า มิล แล้วก็รวบเข้าไปก็จะเข้าไปได้นิดนึงค่ะ
อ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าการสตริปนิดหน่อยก็จะดึงเข้าได้นะคะ
อ่าใช่ ถ้าเป็นเคสที่มีช่องว่างอยู่แล้ว อย่างฟันห่างเนี่ย เราก็จะไม่ถอนเนาะ มันมันมีฟันห่างอยู่แล้ว เราก็ต้องรวบรวบฟันเข้ามาให้ชิดก่อน พอชิดแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วจะดูดีขึ้น ฟันหน้าก็จะ มีการงุ้มเข้าไปเล็กน้อย คือโดยส่วนรวมเนี่ยจะดูดีขึ้น แต่ก็มีบ้างบางเคสนะคะ ที่ รวบฟันปิดช่องว่างเสร็จแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าปากอุ้มนูนอยู่อยากถอนเพิ่มเพื่อให้ฟันเนี่ยงุ้มเข้าไปอยากให้ปากแบนๆ อันนี้ก็จะต้องดูเป็นเคสเคสไปค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเคสฟันห่างเนี่ยรวบช่องว่างปิดเข้ามาเนี่ยฟันหน้าก็ดูดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ถอนหรือไม่ถอนเนี่ยค่ะ มันก็คือขึ้นอยู่กับว่าตั้งต้นเราเป็นเคสยังไง
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หมอมาตอบให้แล้วนะคะว่าอยากจัดฟันแต่ไม่อยากถอนฟันมันได้หรือเปล่านะคะ
่
ก็อย่างที่คุณหมอกานต์ตอบไปให้แล้วนะคะ ใครมีคำถามฝากคำถามไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วหมอสองคนจะได้มาตอบคำถามให้ใหม่ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ชอบตอนบ๊ายบายอ่ะ
เออ
มันแบบเป็นอะไรที่มันใช่
เสร็จแล้ว